ขาวขาวหล่อหล่อ REVO สมาร์ทแคป 2.4 Z Edition 2021
พึ่ง3 ขวบ
คือถ้าเป็นลูกอะครับ ยังไม่เข้าอนุบาลอะ ประวัติดีผ่อนเบาๆ 6 ปี 8,300 7 ปี 7,000 กว่าบาท
แม็ก18 ยางใหม่ คืนกำไรให้สังคม
ใจดีจัง ภายในอย่างเลี่ยมอะครับ แล้วก็รถทุกคันที่เต็นท์ไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำความตายหายเหว 1,000,000%นี่ครับ book service นะครับ ได้มาครบครบ เราพยายามที่จะขอพวกนี้จากเจ้าของท่านเดิมมาให้ได้มากที่สุด ซึ่งคันนี้นะครับ เป็นอีกคันที่โชคดีครับ ได้มาครบหมดเลย เย่เย่ ถ้าจะบอกว่าไม่สวยก็คงไม่ได้เนาะ
ค่ะ
คือในเมื่อมันสวยอะครับ เพราะว่า จะให้บอกว่าไม่สวยได้ยังไงถูกปะ
ถูกต้อง
เครื่องเกียร์ สดสด นะครับ บอดี้สวยๆน็อตไม่มีขยับ เครื่องยนต์ต่างๆเดิมๆโรงงาน นี่ดูเลย ไม่มีขยับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้ลูกค้าทุกคัน
วาสนาผู้ใดเนาะจะได้ขับขี่
ใครจ่ายก่อนก็คนนั้นแหละครับ ไม่ยากครับ นี่น็อตไม่มีขยับ 60,200 กว่ากิโลแท้แท้ไม่มีคำว่าย้อมแมวย้อมหมาทุกตัวครับ
ไม่มียอมสักตัวนะจ๊ะ
ทุกสปีชีส์เลยครับไม่มีย้อมครับ ท้ายสวยๆ
สด 409,000 บาท เน็ตเน็ต
วิดีโอคอลเพิ่มเติมได้ครับน้องแอดมินส้ม
081-314-7600 ทั้งสดและผ่อน พร้อมหวดถึงบ้าน นั่งหล่อๆ ยิ้มรอได้เลย
หรือเบอร์พี่อ้นนะครับ 0814850000 ถ้าเป็น call center ไม่ต้องโทรมานะครับ
รถบ้านเรามาน้อยครับ แต่รถสวยเหมือนเอามาแต่งงานด้วย แล้วพบกันจ้า